และช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะครับท่องเที่ยวในแบบฉบับของวันเวลานะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนจะเป็นที่ไหนครับไปติดตามชมครับ
Asiatique แหล่งรวมไลฟ์สไตล์ของคนเมืองที่เป็นทั้งแหล่งช้อปปิ้งสินค้า พร้อมอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลาย เพิ่มความสุขด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนท่ามกลางแสงไฟสุดโรแมนติก ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวสำหรับสถานที่นี้ เปรียบเหมือนกับการเดินทางย้อนยุคไปสู่วัฒนธรรมยุคเก่า พื้นที่ส่วนต่างๆ ถูกออกแบบมาให้มีเอกลักษณ์ ทำให้มองเห็นจินตนาการในยุคสมัยก่อนได้อย่างดีเยี่ยม ใครที่ชอบอะไรที่ไม่ซ้ำใคร สามารถมาผ่อนคลายได้ที่นี่ค่ะ พื้นที่ต่างๆ ถูกแบ่งโซน ถ้าเรียกกันแบบยุคเก่า โซนแต่ละโซนจะเรียกว่าย่าน แบ่งออกเป็นสี่ย่านค่ะ ได้แก่ ย่านเจริญกรุง ย่านกลางเมือง ย่านโรงงาน และย่านริมน้ำ จะเป็นอย่างไร ถ้าบรรยากาศยุคเก่าๆ ในสมัยรัชกาลที่ห้า จะกลับมาคืนสู่ใจกลางเมืองอีกครั้ง นอกจากจะเที่ยวชมบรรยากาศย้อนยุคกันไปแล้วนะคะ ภายในร้านต่างๆ ของ Asiatique ยังมีคนอยู่คนหนึ่งที่หลงใหลในเรื่องของนาฬิกา และปรับลุคสไตล์การแต่งตัวให้เข้ากับนาฬิกาที่ใช้ เขาบอกกับทางรายการว่า ถ้าเราเป็นคนที่พิถีพิถันเรื่องเสื้อผ้าแล้ว นาฬิกาก็เป็นเครื่องประดับส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเรานั้นดูดีขึ้นมาอีกด้วยค่ะ
ร้านผมอยู่ที่ Asiatique ครับ The Riverfront เพิ่งเปิดเป็นโครงการของเอ่อคุณเจริญครับ ร้านผมก็จะมีเอ่อเสื้อนะครับ เสื้อของทั้งผู้ชายและผู้หญิง แล้วก็จะมีขนมแล้วก็ร้านกาแฟอยู่ด้วยควบคู่กันไป ชื่อร้านก็ Sneak a Peek ครับ โดยส่วนตัวผมก็คือเอ่อจะดู เสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยเลือกนาฬิกาที่เข้ากับเรา ก็คือเอ่อเน้นว่าเอาให้มัน mix and match กัน ไม่ให้มันโดดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผู้ที่สะสมนาฬิกานะครับเอ่อก็คงมีปรับเปลี่ยนนาฬิกาในรูปแบบต่างๆ อย่างอย่างเช่นตัวผมเองนะครับเอ่อจากตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ใส่นาฬิกาแฟชั่นนาฬิกาสปอร์ตที่ไว้เล่นกีฬาไว้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับแต่แต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็มาใส่เป็นนาฬิกาเรียบขึ้นเอ่อดูทะมัดทะแมงมากขึ้น ให้เหมาะกับเอ่อวัยวุฒิของแต่ละบุคคลนะครับเอ่อผมผมคิดว่าในในนาฬิกาในแบรนด์ต่างๆ แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็มีเอ่อสไตล์ของแต่ละแบรนด์เขาว่าแบบเหมาะกับตัวบุคคลไหนมากที่สุดก็เลือกซื้อให้เหมาะกับตัวเรา แล้วก็ใส่ตามกาลเทศะที่เหมาะสม แล้วก็ให้เหมาะกับวัย ถ้าในเรื่องของนาฬิกาที่เรียบหรูเนี่ยมนต์เสน่ห์ของมันก็คือดูแล้วคลาสสิกมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวแบรนด์นั้นๆ ที่เราจะเลือกใส่ก็เข้ากับเรา แต่คือถ้าเกิดเป็นนาฬิกาแฟชั่นเนี่ยก็จะเน้นสีเน้นลูกเล่นให้มันดูเข้ากับชุดแต่งการแต่งตัวของวัยรุ่นมากกว่าครับ การใส่นาฬิกาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นบ่งบอกตัวเราเหมือนกัน ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณห้าเรือนครับ อันนี้คือบางส่วนที่ใส่เป็นประจำทุกวัน ที่ผมใส่บ่อยสุดก็คือจะเป็น Panerai ครับ ตัวแพมแปดสิบแปด แต่อันนี้จะเป็นแพมสามสองศูนย์ครับ อันนี้ก็เรือนโปรดของผมเหมือนกัน เรือนแรกนะครับจะเป็น Rolex อันนี้ครับ เป็นอันที่คุณพ่อให้หลังจากผมจบม หก จะเป็นเรือนแรก อันนี้ก็ประมาณเจ็ดปีได้แล้วครับ ที่ผมเลือกเอ่อแบรนด์ของ Arnibo เข้ามาขายในร้านก็เพราะว่ารูปทรงเขาเป็นแบบสปอร์ตแล้วมีลูกเล่นแฟชั่นเป็นสีอะไรเงี้ยครับ ก็ให้กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาเนี่ยได้แวะมาชมเพื่อเอ่อจะได้เข้ากับความเป็นตัวเขามากที่สุด ก็เลยมีให้เลือกสามสีสามแบบ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดนาฬิกาของผู้ชายเนี่ยก็ผมว่า Panerai ก็เหมาะกับได้ทุกๆวัย เพราะว่ามันเน้นถึงความเอ่อแข็งแรงความเป็นผู้ชายมากกว่าแบรนด์อื่น ในเรื่องของการใช้งานอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันทน ใครที่ชื่นชอบนาฬิกานะครับ ก็สามารถแวะมาคุยกับผมได้นะครับ ที่ร้าน Sneak a Peek อยู่ Asiatique ครับเอ่ออยู่โกดังสองตอกสิบสองครับ แล้วก็หรือว่าคุยใน Facebook ก็ได้ครับเอ่ Search ว่า Sneak a Peek สองพันสิบสอง ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับและติดตามรายการวันเวลาได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์ที่หนึ่งและสามของเดือนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ